คนสวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่แมนเชสเตอร์แล้วนะครับ ก็นั่งรถไฟมาจากเบอร์มิงแฮมประมาณชั่วโมงครึ่งได้นะครับ หอบกระเป๋ากันมาอย่างนี้ และเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปที่พักของเรานะครับ ก็เดินไปได้เลย Ibis Style Manchester Portland สักอย่าง <laughs> ไป ตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับ แต่ว่าจะเช็คอินได้ก็บ่าย 3เดี๋ยวเราไปที่พักดูก่อนแบบไปฝากกระเป๋าไว้ไปติดต่อไว้อย่างเงี้ย ไป ได้ห้องแล้ว เราอยู่ที่นี่4 คืนนะครับ รวมอาหารเช้าด้วยนะ โอ้
อุ้ยมีเตารีดด้วย
เป็นยังไงบ้าง
อืม
เดี๋ยวปิด อันนี้ห้องน้ำ What to wear today
ไม่ว่าเขาจะอะไรนอกจากเป็นเตารีด
โอ้ มีเตารีดให้ด้วย นี้น่าจะมีไดร์เป่าผมแล้วนะ
มี
นี่ถึงห้องโอ้ยน่ารัก เออโอเคเลย เขาให้เราเช็คอินได้ก่อนเลยเนาะ
ใช่ ตอนนี้บ่ายโมง
บ่ายโมง
ก็ถือว่า ยอดเยี่ยม
โอเค
Thank you.
นี่ได้แล้ว หมาล่าทัง ของหมูแดงกี่ปอนด์
18
18 ปอนด์
18.50
อืม ของเราก็น้ำซุปหมาล่าทัง signature เหมือนกัน ว้าว ครับอันนี้อยู่ร้านอะไรนะโค โคสักอย่างในแมนเชสเตอร์
ซุปโค
ซุปโคหมูแดงลองชิมสิ เป็นยังไงบ้างคะน้ำซุป ให้หมูแดงชิม ตอนนี้คือเติมพลังก่อนจะไปดูบอล
ร้อน
ค่อยๆกินค่อยๆเป่า อืม น้ำซุปหมาล่า
อืมซุปดีเลย
ต้องมีน้ำจิ้มไหมนี่
ซุปดีเลยทุกคน มีก็ได้ไม่มีก็ได้
แต่หมูแดงทำน้ำจิ้มไปแล้ว
ใช่ อันนี้ใส่อันนี้เผ็ดเพราะว่า กินเผ็ดนะคะ
อืม
ส่วนอันนี้ไม่เผ็ด อันนี้ไม่ได้ใส่
อืม
ไม่ได้ใส่พริก
โอเคไหม
อืม อืม ได้อยู่นะทุกคน คือแบบ มันอาจจะไม่ได้ผงชูรสเหมือนบ้านเราอะเนาะ <laughs> แต่ว่ามันก็ได้อยู่
เออ อืม
อืม
ไปกินก่อนนะครับ หิวมากเดี๋ยวเราจะไปดูบอลต่อ ไป enjoy <laughs> ปั๊มมือ ให้ดูอีกก่อน
คนถ่ายอยากกินละ
คนถ่ายอยากกิน คนถ่ายก็หิวแล้วเนี่ย ตอนนี้นะครับเราก็นั่งรถบัสมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ แต่ตอนนี้กำลังจะเดินไปสนามนะครับ ยังไม่ถึงนะ เราลงจากป้ายรถบัสมาก็เดินตามคน local เขาไปนะครับ นี่ เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถึงสนามแล้วเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับ เราเดินมาอยู่หน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วนะครับ คือแบบโหคนเยอะมากเนี่ยตามข้างทางก็จะมีขายของแบบที่ระลึกแบบสำหรับแบบ ไม่ใช่แบบ official ของสโมสรเนี่ยแล้วก็ขายอาหารขายอะไร เออ นี่เดี๋ยวเราให้ดูนะครับอีกทาง นี่เป็นแบบนี้นะบรรยากาศนี่คือสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดโอ้มีร้านอาหาร
อืม
อากาศก็หนาวนะครับตอนนี้ หนาวไหม
หนาวแต่ว่าเดินเดินก็ไม่หนาวนะ
เดินเดินมา เดินมากับคนนะมันก็แบบว่า ไม่เหงา อบอุ่น <laughs> วันนี้มาดูนะครับทีมแมนยูหลังจากที่เพิ่งปลดโค้ชเอริกเทนฮากไป วันนี้เป็นรูทฟานิตลอยนะครับคุมทีมชั่วคราว ก่อนที่รูเบนอโมริมจะเข้ามานะครับ ไปกันทุกคนเดินไปนี่ทุกคนตอนนี้นะครับ อยู่หน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ Theater of Dreams โรงละครแห่งความฝัน นี่ ตอนนี้เราจะมาดูแมนยูแข่งกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ คือแมนยูก็เป็นทีมที่แบบว่าดังมากๆเนาะ
อืม
ดังมากๆเลยในพรีเมียร์ลีก
เข้าไปข้างในปะ
ไปเข้าไปข้างในตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในสนามแล้วนะครับ ก็อีกประมาณ1ชั่วโมงบอลจะเตะนะครับ คือตอนนี้ตอนแรกเราว่าจะเข้าไปดูแบบว่าช็อปแมนยูแต่ว่าคือคนต่อคิวรอเข้าแบบเยอะมากนะครับ ก็คนเยอะนะเขาก็เลยแบบว่าต้องให้มีคิวอ่ะนะครับ เราได้ W16 เนาะนี่ไปโอ้นี่นะครับ เรากำลังเดินขึ้นไป ขึ้นไปบนสนามนะครับ ผ่าน Security มาแล้ว แล้วก็สแกนตั๋วเข้ามาแล้วครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็เข้ามาข้างบนอัฒจันทร์แล้วนะครับ ก็คืออยู่หน้าทางเข้าไปยังสนามในสนามตอนนี้ก็ ใกล้จะเตะแล้วนะครับ บรรยากาศแต่คนก็ยังไม่เยอะนะก็ประมาณ 45 นาทีได้แล้ว แบบนี้นะครับนี่ทุกคนเมื่อกี้เราซื้อน้ำเปล่านะครับคือเขาก็เอาฝาเก็บไว้นะครับ 2.7 ปอนด์แต่ว่าเขาไม่ให้ฝาเรานะเขากลัวเราแบบว่าปิดฝาแล้วแบบโยนได้อะไรเงี้ย นี่ซื้อน้ำเปล่าแล้ว เดี๋ยวก็จะเข้าไปข้างใน <laughs> เติมน้ำเติมพลังก่อนนี่3144นะครับ ไปเราโร19โอ้ยนักเตะกำลังวอร์มอยู่
เตะ
ทุ่ม 45เตะทุ่ม 45นักเตะกำลังวอร์มอยู่นะครับ โน่ น่าจะแยกตัวจริงตัวสำรอง นักเตะกำลังซ้อมอยู่ บรูโน่ ใช่ ใกล้แล้วนะครับใกล้เตะแล้วนะครับ เลี้ยวแล้วนะ ครับให้กำลังใจ ตัวแล้วเก็บผ้าใบแล้ว เตะเข้าแล้ว เราจะได้ชมแล้วนะครับเกมการแข่งขัน
Will you please welcome the teams and welcome your Manchester United?
แมนยู แมนยู ไปเริ่มเกมเริ่มเกมครับเริ่มเกม เออ1-0เฮ้ยเรียบร้อย 1-0 <laughs> เออยิงอย่างสวย <laughs> เราต้องเฮ เราต้องเฮ
United's goal scored by number 18, Casemiro.
ต่อไป การโชว์นะฮะ
Don't know. <laughs> I remember we fucking said like, come on Wednesday. Man, we're not like, should we just turn off tomorrow?
สี่ลูก เหมือนเก็บกดอ่ะ ตอนนี้สกอร์ ไหลแล้
United's goal scored by number 18, Casemiro.
ว โอ้ สกอร์ไหลแล้ว 4-1แล้ว จบครึ่งแรกนะครับ แมนยู นำเลสเตอร์อยู่ 4-2 5-2 5-2เฮียบรูโน่ลงอย่างสวย
United's goal scored by number 8, Bruno Fernandes.
5-2เรียบร้อยนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดส 5-2 จบเกมแล้วครับทุกคน
จบเกมแล้ว
5-2 5-2 แมนยูชนะ
5-2
5-2
ชนะเลสเตอร์ซิตี้นะคะ
อ่าเป็น
ก็คือแบบวันนี้มีคนมาเข้าร่วมประมาณ
70,000
73,000 กว่าคนเลยนะทุกคนเยอะมาก
เยอะมาก เออ
นั่นแหละ ก็บรรยากาศดีมากๆเลย ถือว่าเป็น new beginning ขอ
ของแมนยู
งแมนยูเลยนะคะ หลังจากที่แบบว่าโค้ชคนเก่าแบบว่าออกไป
เออ เออหลังจากจบโอเค
ก็ เป็นสัญญาณที่ดี ที่จะทำให้เขาแบบ แสดงศักยภาพอะไรอย่างเงี้ยได้เต็มที่มากๆเลยวันนี้ก็เห็นแล้วว่าเขาแบบเขามีศักยภาพกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็สนุก
ก็สนุกเออ
คุ้มมากๆคุ้มค่าตั๋วเจอ
คุ้มมาก ค่าตั๋ว41ปอนด์ได้ดู7 ลูก
7 ลูกที่แบบ
เออ
ยิงเข้าอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ เห็นไหมบรรยากาศ
นี่ แฟนบอลก็ happy
ใช่
ก็ฟอร์มดี ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราจะกลับแล้วค่ะ ตอนนี้ก็แบบดึกมากแล้วประมาณกำลังจะ4 ทุ่ม เดี๋ยวต้อง
ใช่เดี๋ยว
ไปรอไปรถ
เราไปรอละนั่งรถกันละบายบ๊ายบาย
บ๊าย
เราออกมาจากสนามแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวจะเดินทาง เดินเท้าไปยังจุดขึ้นรถนะครับ แมนยูวันนี้โชว์ฟอร์มแกร่งหลังจากปลดโค้ชไป ยิงไป 5 ลูกเลย แฟนบอลคือ happy มากครับ โอ้โห เก็บกดนะเหมือนเก็บกด อากาศหนาวมาก
หนาว
หนาวมาก
หนาวมาก
<laughs> นี่โอลด์แทรฟฟอร์ด หนาวมาก ไปแล้ว บ๊ายบาย นี่ครับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เดินกลับแล้ว คนก็เยอะเหมือนเดิมนะ ไป อากาศยังหนาวอ่ะ นี่บรรยากาศนะครับ การเดินทางกลับ อันนี้ก็จะมีร้านค้า ขายของที่ระลึก ไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เกมต่อไปเราไปเยือนถิ่นทีมรักของเรา